สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT คลิปนี้เราไม่ได้พาเพื่อนๆไปชมคลิปเป็นต่อนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ผมได้ดูเทปย้อนหลังของรายการนักร้องข้ามกำแพง แล้วมีแขกสุดเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์ในรายการนี้ครับทำให้ผมต้องรีบลุกขึ้นมาทำคลิปเลยล่ะครับ โดยเฉพาะแฟนๆของเป็นต่อที่ได้ดูรายการนี้ เรียกว่ากรี๊ดสลบเลยล่ะครับ เพราะปรัชนีมาเซอร์ไพรส์ในรายการนี้ก็คือขั้นเทพของเรานี่แหละครับ
มันใส่กางเกงคนสวยเธอของฉันต้องเกงขาด้วย คนสวยไม่ต้องมาคอย
มีเรื่องราวที่ต้องมาคุยกันว่าทำไมขั้นเทพถึงมารายการนี้ได้ ก่อนไปรบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับขั้นเทพหรือสน ยุกต์ ส่งไพศาลนักแสดงชายแนวหน้าของเมืองไทยที่มีผลงานมากมายทั้งละครและการเดินแบบ โดยส่วนตัวเองก็ชอบออกกำลังกายด้วยนะครับ และที่สำคัญสน ยุกต์คนนี้เป็นตัวละครหลักในซิทคอมเป็นต่อที่ชื่อขั้นเทพนั่นแหละครับ ซึ่งเขาเองเป็นแฟนของพอใจน้องของพี่เป็นต่อนั่นแหละครับ แต่ที่สุดแล้วเมื่อต้นปีเราก็ได้รู้แล้วว่าขั้นเทพนั้นเสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุทำให้สิ้นสุดบทบาทของขั้นเทพในซิทคอมเป็นต่อไปแล้วล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ก็เข้าไปชมคลิปในช่องได้เลยนะครับ แล้วการมาเป็นปรัชนีสุดเซอร์ไพรส์ให้กับรายการนักร้องข้ามกำแพงนี้ มีเรื่องราวที่จะต้องพูดคุยกันหลายอย่างเลยล่ะครับ อย่างแรกคือทำไมสน ยุกต์จึงมาโผล่ที่รายการนี้ได้ ถ้าจะให้เดานะครับ คนที่ควรไปไหนมาไหนได้ก็คือคนที่เป็นอิสระแล้วนั่นแหละครับ และนั่นคือสน ยุกต์นั่นเอง ได้หมดสัญญากับทางช่องวันไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ตอนนี้จะไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายแล้วครับ จึงเป็นโอกาสเหมาะที่จะเชิญสน ยุกต์มาที่รายการนี้ เพื่อเรียกเรตติ้งของรายการนี้ขึ้นอีกครับ อีกทั้งตัวสน ยุกต์เองก็จะได้รับคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นจากการร้องเพลงของเขานั่นแหละครับ เรื่องที่2ที่เราจะพูดคุยกัน ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนคลับของสน ยุกต์หรือเป็นแฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อ เอาจริงๆนะ แม้กระทั่งตัวผมเอง แค่เห็นเงา เห็นมัดกล้าม เห็นใบหูหรือรูปร่างเล็กๆน้อยๆก็เดาได้เลยล่ะครับว่าเป็นสน ยุกต์หรือขั้นเทพนั่นแหละครับ เพราะเรานั้นรู้สึกว่าเราสนิทกับนักแสดงคนนี้เป็นอย่างมาก เรียกว่าแค่เห็นเงานิดหน่อยก็รู้เลยล่ะครับ โดยเฉพาะก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยนะ เงาของสน ยุกต์นี่ชัดมากเลยล่ะครับ แล้วขั้นเทพของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ใครจะคิดว่าดาราชายคนนี้ที่อาจจะดูพูดแข็งๆไปหน่อย มีรูปร่างและหน้าตาที่ดีเป็นอาวุธ แต่ใครจะคิดว่าเขากลับร้องเพลงได้อย่างไพเราะเลยทีเดียว เล่นเอาผมนี่อึ้งไปเลยล่ะครับ ตอนแรกผมเห็นเงาแล้ว ผมแน่ใจเลยล่ะครับว่าเป็นสนยุกต์หรือขั้นเทพนั่นแหละ แต่พอเขาร้องเพลงออกมาในตอนที่เขายังอยู่ในฉากทำให้ผมนี่ไขว้เขวเลยครับ เพราะไม่คิดว่าสนยุกต์นั้นจะร้องเพลงได้ไพเราะขนาดนี้ และมีเส้นเสียงที่ดีอีกต่างหากครับ ยิ่งเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็ โอ้โห เรียกว่าสามารถเป็นนักร้องได้เลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วสนยุกต์ก็บอกนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยเคยออกซิงเกิลเพลงประกอบละครมาเพลงหนึ่งแล้ว แล้วก็คงต้องไปหาฟังล่ะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยล่ะครับ ว่าเป็นเพลงอะไร เพื่อนๆรู้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ
ปกติร้องเพลงไหมครับสน
ก็ร้องตามคาราโอเกะไงพี่ แต่ว่าผมเคยมีซิงเกิลนะ แต่อาจจะไม่เคยได้ยินกัน <laughs> ใช่ครับ
ออกซิงเกิลจริง ๆ
ประกอบละคร
และคำใบ้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพิธีกรคุณกันเองที่เผยคำใบ้ออกมาหน้าตาดีสูงขาวยาวใหญ่ หรือแม้กระทั่งคำใบ้ของซุปสตาร์ที่มาร่วมรายการก็ต่างบอกเป็นนัยๆอยู่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปานก็บอกว่ายุคนั้นนั่นแหละยุคนั่นแหละ หรือคุณเมพิชชนาธก็บอกว่าคุณสรยุทธ
สรยุทธ ไม่น่าเชื่อว่าพี่จะมานะคะพี่ยุทธสวัสดีค่ะ
สรยุทธก็คือสนยุกต์นั่นเองล่ะครับ เรียกว่าใบ้กันแบบเห็นเห็นจะๆเลยนะฮะ แต่คุณใหม่เจริญปุระ เธอเองก็ดูละครน้อยไปหน่อย รู้จักดารารุ่นใหม่ๆ ก็น้อยลงครับ จริงๆ เธอเองก็รู้แล้วแหละว่าเป็นใคร แต่นึกไปนึกมาดันนึกชื่อไม่ออก นึกได้แต่หน้าครับ เพราะสนยุกต์เองเป็นดาราในดวงใจของแม่เธอ และแม่เธอเคยบอกกับเธอว่าแม่เธอชอบดาราคนนี้มาก สุดท้ายเธอก็นึกชื่อไม่ออก นึกได้แต่หน้าครับ แต่เมื่อเธอเห็นหน้าของสนยุกต์แล้ว ก็ถึงกับช็อกแล้วก็เสียดายเลยทีเดียวละครับ เรียกว่าเทปนี้ของรายการนักร้องข้ามกำแพง ก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับ เอาเมพิชชนาธมาได้ ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงแถวหน้าของเมืองไทย และยังเอาสนยุกต์ส่งไพศาลมาได้อีกด้วย เรียกว่าเทปนี้สุดจริงๆครับ และก็ทำให้แฟนๆของซิทคอมเป็นต่อ ได้เห็นการกลับมาของขั้นเทพของเราอีกครั้งนั่นแหละครับ อย่างน้อยก็ทำให้แฟนๆของซิทคอมเป็นต่ออย่างเรา หายคิดถึงขั้นเทพไปได้บ้างล่ะครับ และเพื่อนๆอยากให้ขั้นเทพ หรือสนยุกต์ส่งไพศาลไปปรากฏตัวในรายการอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วที่สุดไม่ว่าขั้นเทพหรือสนยุกต์จะอยู่ที่ไหน จะไปทำอะไร ก็หนีไม่พ้นสายตาของแฟนซิทคอมเป็นต่อไปได้หรอกครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆนะครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงคนสวย ถ้าไอ้ฉันกางเกงขาดด้วย คนสวยไม่ต้องมาค ถ้าเจ้าบานเย็นคิดไปเด่น